ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Misterwutx2 นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved โหมด Brutal กับซีรีส์นายขนมต้มซีซั่นที่ 2 นะ นี่ก็อัปเดตกันก่อนนะ สำหรับการไปเล่นนอกรอบนะ ตอนนี้นายขนมต้มก็มีดาบแล้วนะ ก็ไปทำ quest นะครับผมก็เป็น quest ฆ่า Terror Bird นะ ก็ง่ายๆนะฆ่า Terror Bird 3 ตัวนะแล้วก็จะสุ่มให้ดาบมา damage ก็ จะสุ่มด้วยนะ ส่วน ขวานกับ pickaxe นะ ก็ยังไม่ craft เป็นของดีเลยสักอย่างนะ ก็รอต่อไป ตอนนี้ก็ขี้เกียจไปฟาร์มเหล็กนะ เพราะถ้าเรา craft มันก็ใช้เหล็กค่อนข้างที่จะเยอะ และบูปินเราก็ ยังไม่ค่อยโอเคนะ สำหรับบูปิน เป็นแบบบูปินแบบกากๆอยู่เลยนะ แต่ก็ craft ได้อยู่นะ เนี่ยสองอันนี้ แต่ประเด็นก็คือของ craft ไม่พอไง มันใช้ เหล็กค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เอาอะไรเนี่ย เฮ้ยนึกว่าสัตว์เรา มาจ้องมองหน้าพี่อยู่ ปะโถเอ้ยเลเวลเท่าไหร่วะ เลเวล60ยิงนัดเดียวตายเลย นึกว่าสัตว์เรานะ เห็นมามองหน้าอยู่ แล้วก็นอกรอบนะก็ได้ไปจับเป็นปักแหลมนะ ของเราก็ที่ตายไปแล้วตัวหนึ่งนะ แค้นก็เลยจับมา2ตัวเลย เดี๋ยวจะเอาไปฟาร์มเลเวลซะหน่อย ถ้าเจอตัวอะไรระหว่างทางก็ จะจับนะ ถ้าแบบเป็นเลเวลที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะ เราก็จะจับไปหมดเลย จับไปเรื่อยอะถ้ามีแบบเลเวลเยอะนะ แต่ถ้าเวลไม่เยอะก็ หาไปเรื่อยๆ เอาสัก 400 ขึ้นอ่ะ ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับบ้านเรา 400 ก็พอได้เล่นนะ มันก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะ เมื่อไหร่มันจะตายวะ โอเค ได้มาก่อน1เลเวล เฮ้ย 2 เลย ตอนที่ผมจับไอ เพราโนดอนตัวนี้นะ ก็คือปากแหลมนะ ก็ตัวนี้ก็อยู่ที่เลเวล 435 นะ แต่ถ้าโชคดีเจอ 450 ก็จะ เอาไปด้วยเลย แต่มันโอกาสเจอมัน 1 ใน 100 อ่ะ เจอยากนะ 450 เต็ม แต่ผมมาแถวนี้หลายครั้งนะ เจอ Terror Bird 450 4-5 ครั้งแล้ว เจอบ่อยนะ ไอ้พวก Terror Bird อ่ะ บินหาไปเรื่อยนะ โอเค ไม่มีเลยว่ะ นี่ไง Terror Bird มีแต่พวกกระจอกนะวันนี้ ปากแหลมมันเสียเปรียบนะ ไอ้พวก Terror Bird เนี่ย มันต้องเป็นแบบตัวใหญ่ๆนะ ถึงจะโจมตีง่าย สำหรับใครจะเอามาฟาร์มนะ สำหรับปากแหลม แนะนำก็ให้ไปที่ แดนหิมะนะ ฆ่าแมมมอสอ่ะ น่าจะได้เลเวลเร็วสุดแล้ว สำหรับการฟาร์มเลเวลของปากแหลมนะ ถ้าเรามาอยู่แถวนี้มัน ตีค่อนข้างที่จะลำบากนะ สำหรับปากแหลม นี่ไง เป้าใหญ่ แต่มันไม่มี damage ด้วยไง โอเค เดี๋ยวขอลงไปเช็คไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง เฮ้ย พี่มาช่วยแล้ว พี่มาช่วยแล้ว อะไรของมันวะ ไอ้แมลงเนี่ย วุ่นวายจัง มีรังวีเวอร์บ้างไหม อยากได้ รังวีเวอร์ว่ะ เฮ้ย มีรังนึง เดี๋ยวขอขโมยรังวีเวอร์แป๊บนึง เราต้องการซีเมนต์นะ ปีรัญญามีไหม เฮ้ย เหมือนจะมี2รังว่ะ โอเค อีกรังนึง แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ใช่ว่ะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาดิ ไม้เราไม่ต้องเอานะ หนัก อุ้ย ปิรันย่าอีก เฮ้ย ไม่ใช่ ถอยก่อน ได้รังวีเวอร์มาแล้ว ซีเมน อุ้ย ได้เยอะอยู่ 500 เลยว่ะ ถือว่าคุ้มแล้ว เราได้มาผ่านมาแถวนี้ ได้รังวีเวอร์ ตอนนี้เราก็มาเช็คจุดต่อไปนะ สำหรับซีเมนต์นะ นี่ตรงนี้ก็มีนะ อยู่ใกล้กับถ้ำ hunter นะตรงนี้ ก็จะมีพวกซีเมนต์ให้ด้วยนะ รังวีเวอร์มีตรงนี้ โอ้ แต่ไม่มีซีเมนต์ว่ะ โอ้โห จะมาหาซีเมนต์ซะหน่อย เฮ้ย อีกหลังหนึ่ง มี2หลัง หลังนี้ขอให้มีซีเมนต์ โอเค 300 เลย ไม้เราไม่เอานะ เรามีช้างอยู่ เราสามารถฟาร์มเองได้อยู่ จระเข้ ว่าไงพี่เค นี่ มีอีกสักลังอีกเปล่า น่าจะไม่มีแล้วนะ แต่ไม่มีวีเวอร์นะ แต่มีแต่รังมัน อ๋อมีนี่ไง มันไล่ตามผมอยู่ ไม่ลงไปไอ้โง่หรอก ไอ้วีเวอร์ อุ้ย สามเขา 390 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะสามเขาที่บ้านเราตายหรือยังวะ ตายไปแล้วมั้ง ไม่ตายก็เลเวลน้อย เออ น่าจะตายแล้ว เออ สามเขาที่บ้านก็ตายนะ ยังไม่จับเอามาทดแทนเลย สามารถฟาร์มแทสได้นะ อุ้ย 300 กว่าเลยเหรอ ตัวนี้เท่าไหร่ 30 เออ บอนโต้ก็ได้ว่ะ สักตัว ถ้าเลเวลเยอะนะ ทำไมเยอะก็ตาย ตอนนี้ตัวอะไรก็ได้นะ บอนโต้เราก็สามารถจับได้นะ เพราะผมมีที่ขี่อยู่ อาร์เมอร์เยอะ แต่ที่ขี่อยู่ที่บ้านไง ถ้าเราได้ก็สามารถฟาร์มพวกเบอร์รี่อะไรได้ ค่อนข้างจะเยอะ โดยตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะเลย เลเวล ไม่เป็นไรเราเข้าไปในร่างมันแล้วก็ทำสูตรบั๊ก มันจะตายเร็วมาก ถ้าเราอยู่ไกลไหม มันจะกระดอนไกลมาก เราต้องบั๊กเข้าไปในร่างมันให้ได้ ตอนนี้มันหนีละ เนี่ยเราฆ่าพวกมันนี่แหละได้เลเวลเยอะ ตอนนี้ speed ผมค่อนข้างที่จะ เต็มแล้วนะ แต่เราถอดสร้อยได้แล้วก็อัพให้มัน ที่จริงวันนี้ผมอยากได้สเปโนนะ แบบเลเวลเยอะๆ แต่คือมันหาไม่ได้จริงๆว่ะทุกคน มันเจอแต่เลเวลน้อยว่ะ เดี๋ยวค่อยมาหาวันอื่นนะ วันนี้ไม่ใช่โชคของเรานะ โอ้ยได้มา2เลเวลนะ หาไปเรื่อยนะ แต่ลูกดอกเรา มีค่อนข้างที่จะน้อยนะตอนนี้ เพราะเรา เสียไปเยอะ พามาน้อยด้วยไง ตรงนี้เท่าไหร่ 390เฮ้ย390กับ ไอ้นี่ว่ะ เอาดิ รออะไรอ่ะ ตอนนี้120เดี๋ยวขอค่า120ก่อน โอ้โหเลือดเป็นหมื่นนะ ค่ายากชิบหาย ลองดูทุกคน โอ้โห ยิงรถเป็นร้อยเอง สู้ต่อไป ยิงตัวเดียวพอ เนี่ย ตายได้อยู่ เนี่ย 7,000 แล้ว ยิงไปเรื่อยๆ ดอกละ400เอ้ย ไม่โดน อย่าโยกหัวดิ อย่าโยก อย่าโยก ปกติ มึงอยู่นิ่งๆ กูยิงไม่โดนอยู่แล้ว 5,000เลยเว้ยทุกคน เดี๋ยวมันหนีเราเอานกเราตามไปฆ่ามันเลย มันจะแยกกลุ่มกับเพื่อนมันไง ถ้ามันหนี นี่ไง มันเหมือนจะหนีแล้วนะ โอเค 3,000 แล้ว โอเค เหมือนมันมีอาการ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไร โอเค มันหนี มันหนี นี่ ทีเดียวตายชุดเดียว ถ้าเราไม่บักค่าอาหารนะบอกเลย ยากมากสำหรับ ดิโพโดคัสนะ ไม่ใช่ดิ Bronto ค่าสลบ40,000นะ มันเป็นอะไรกับสัตว์ผมว่าตัวนี้ มันเป็นอะไร มาวุ่นวายอยู่ได้ บ้าบอจริง โอเค save ก่อน แล้วก็ทำการนอนได้เลย เอานอนไม่ได้อีก ผมเพิ่งนอนไปเมื่อกี้เอง เอาสวยแล้วไงทีนี้ มีวิธีเดียวก็คือ ฆ่าตัวตายก่อนนะ แล้วก็ มาเกิดตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ฆ่าตัวตายแล้วก็มาเกิดตรงนี้ แล้วก็ไอ้นี่อีกทีหนึ่งวางเตียงทับไป เดี๋ยวเอาของมาใส่ในนี้ก่อน ของที่จำเป็น โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปฆ่าตัวตายกันก่อน โอ้ วางไม่ได้อีก โอเค มันอยู่ในระยะสายตาไหม ไปไหนแล้ว โอเค อยู่ตรงนี้น่าจะได้ ถ้าไม่ได้ก็รอค่อนข้างที่จะ นานมากทุกคนบอกเลย แต่ถ้าได้ก็คือโชคดีเรานะ แต่ผมว่าน่าจะได้ แต่ลูกดอกผมอะไม่รู้ได้หรือเปล่า ใส่คอสโบรอไว้เลยนะ ไม่น่าจะพอนะ ลูกดอกเรา โอ้โห หัวมาตรงนี้เลย โอ้ยโจมตีถึงด้วย เฮ้ย ไม่ได้ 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 มุมนี้ไม่โดน เปลี่ยนเหลี่ยมก่อน เฮ้ย มันใหญ่ฉลาดดิ เฮ้ย โอ้ย ดูหัวมันดิ อย่างยาว ยิงเข้าไป น่าจะนานนะ สำหรับ Bronto นะ ค่าสรุปน่าจะเอาเรื่อง ขึ้นไป10,000กว่าแล้วนะ เดี๋ยวมันก็กลับมานะทุกคน เฮ้ย ลูกดอกเราน่าจะพออยู่ 10,000กว่าเอง ทำไมมันไปนานจังวะ ไหนวะ ไปไหนแล้ว เอาหาย แล้วมันมืดด้วยไงประเด็น โอ้ เออ อยู่นี่ ยิงตรงนี้เลย เออ มันหันมาแล้วเว้ย ไป ดูไม่ค่อยเห็นด้วยไง ประเด็นอะ นี่มันตีตัวอะไรวะ มันตีกูนี่แหละ เชี่ย เดี๋ยวขอซองก่อน 24,000 แล้วทุกคน อีกนิดเดียว ตีใครวะ อ๋อ ตีไอตัวนั่นอะ ไอแมลง ไอ้นกจิ๋ว มาดิ ยิงไปก่อน โดน มันติดบั๊กหรือเปล่า โอ้ มันขึ้นมาได้วะ ใจเย็นสิพี่ ผมรู้พี่คอยาว พี่ก็ใจเย็นๆกับผมสิ เออ มันขึ้นมาได้ ไอ้เหี้ย กูเวละ รอทางผิด รอทางผิดทุกคน รอมันลงมาก่อน ลงมา ลงมานี่ เร็ว ลงมาสิ กลวก ลงมา เออ ตามแผน <laughs> ไอ้เหี้ย มันลงขึ้นไปได้เฉย มันรู้เยอะนะตัวนี้อะ รู้เยอะใช่เปล่า รู้เยอะต้องโดน ลูกดอกยาสลบเยอะๆ นี่ ไปไหน เฮ้ย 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 เลงดิ เลงให้ดี เลงให้ดี อย่าล่วงไปนะ เฮ้ย เอาหัวมาจิ้มกูอีกแล้ว เออ ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ยิงหัวจังหวะนี้ เอา เอ้ย ไม่โดน มันจะวิ่งไหมทุกคน ถึงเวลามันวิ่งแล้วทุกคน เสร็จผมบอกเลย ไปไปไป มันวิ่งจังหวะนี้ ต้องตามด้วย crossbow นะยิงเร็ว โอ้เข้าไปซ้ำซ้ำ crossbow ก็ดอกละประมาณเกือบพันอะ แต่มันสอยเร็วไง ไปไหน ไปไหน อย่าขวางดิเฮ้ยไอ้กระจอก ปืนดีกว่าทุกคน เอายิงไม่ได้อีกอยู่ในน้ำแล้วมันช้าด้วยประเด็น รอผมด้วยฮัลโหล ไปไหนไปไหนกระโดดยิงไปอะโดน ล่วงหรือเปล่าโอเคล่วง ล่วงทั้งใหญ่ บอกเลย โอ้โหค่าอาหารพี่ไม่บักทุกคน บอกเลยว่ารอกันร้องแน่นอนทุกคน รอกันร้องแน่นอนทุกคนจริงๆมันนานมากทุกคนถ้าค่าอาหารไม่บักนะ โอ้โหสวยแล้วไงทุกคน สวยของแท้เลยอันเนี้ย เชี่ยเอ้ย รอกันแบบ แห้งอ่ะ คูณ10น่าจะช้ามากต้องใส่คูณ15ทุกคน45 Ember กูขี้เกียจปั๊ม โอ้โห แต่ถ้าได้มาก็ถือว่า โชคดีของเรานะตัวนี้ฟาร์มได้มหาศาลบอกเลย แต่นั่นแหละประเด็นมันก็คือ เชี่ยมันใช้ มันนานนะทุกคน ชีวิตจริงประมาณ30นาที เป็นได้นะทุกคน ไม่ได้โม้นะ นานมากทุกคนบอกเลย โอ้โหไอ้บอนโต้เอ้ยลำบากกูอีกแล้วมึงอ่ะ โอ้โหคือมันบั๊กไม่ติดไง มันไม่ได้อยู่ในสายตาของนายขนมต้มไงมันแบบ ภูเขามัน ปิดบังสายตาอยู่ก็เลย มันไม่บั๊กให้นะทุกคนโอ้โห ผมนี่ไม่อยากรอเลยสำหรับไอตัวกินพืชนะ แต่ก็ต้อง จำใจรอนะครับผม เพราะมันจะเป็นตัวฟาร์มที่ดีของเราในอนาคต โอเคเดี๋ยว ขอตัวไปฟาร์มพวกเบอร์รี่พวกอะไรมาใส่ให้มันก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกที ตอนนี้ที่ขี่ก็อยู่ที่บ้านนะ ตอนนี้ก็ยิงสลบไปแล้วก็รอให้มันตื่นแล้วก็เรียกกลับไปเล่นที่แบบหิมะก็แล้วกันนะ แต่นั้นก็ฟาร์มเลเวลได้ค่อนข้างที่จะ ว่องไวนะแล้วก็ได้ฟาร์มเลเวลไปในตัวด้วยไงสำหรับบอนโต้นะเพราะเราไม่ได้เอาที่ขี่มันมาอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยทุกคน รอกันแบบยาวๆ ตอนนี้พี่ Bronto ของเราก็ได้มาอยู่ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ได้เกะกะพื้นที่บ้านพอสมควรนะ สำหรับเจ้า Bronto ตอนนี้ เดี๋ยวจะย้อมสีให้มันด้วยจะเป็นสีดำไปเลย โอเค ดำแล้วก็ดำไปอีก โอ้โห ค่อนข้างที่จะช้านะ เดี๋ยวขอสร้อยทองก่อน ลืมย้ายของแป๊บนึง โอ้ย หนัก ไฟเบอร์เยอะเกิน คือระหว่างที่รอเจ้า Bronto ตื่นนะ ก็เอาหมีไปหาแครอทนะ แล้วดูไฟเบอร์ ที่อย่างเยอะ คือนานมากนะทุกคน ประมาณเกือบ 20 นาทีได้นะ ชีวิตจริง โอเคมา เริ่มกวาดแถวนี้กันเลย นี่กวาดทีเดียวได้เป็นร้อย อีกที่ โป๊ะ อีกที่ นี่ซ้ายขวาเป็นไง ตัวนี้บอกเลยฟาร์มได้เยอะมาก นี่ บริเวณ รัศมีการโจมตีมันไกลไง สำหรับ Bronto นะ หรือคอยาวนั่นเอง โอ้ซ้ายขวา โอ้โห ได้หมด กวาดได้ทุกอย่างอะตัวนี้ นี่เราต้องออกมาประกาศศักดาในแดนหิมะซะหน่อยนะ เพราะพวกนี้มันไม่เคยเห็นนะ ว่าหน้าตาของ Bronto เป็นยังไง เราต้องมาประกาศศักดาแถวนี้ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน แครอทก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เอ้ย สลบ เชียร์แล้วไง โอ้โห แล้วมันนานด้วยประเด็น <laughs> ใส่สีเยอะเกินจนสลบ สวยเลย โอ้โห เบอร์รี่ขาวก็ไม่ได้ช่วย แล้วดูค่าสลบมันทุกคน โอ้โห หยาบแล้วไง จะเอามารีวิวซะหน่อย <laughs> หลับเฉย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอากองทัพเราไปอารักขาไว้ก่อน เดี๋ยวมันตายขึ้นมาจะเป็นเรื่อง โอ้โห Bronto พี่ จะเอามาเฉิดฉายซะหน่อย สลบเฉย สลบเกลื่อน โอเค เอาพรรคพวกมาคุ้มกันก่อน โอ้โห ไม่ไหวเลย หลับเฉย อะไรวะ ต้องตั้งจู่โจมไว้ด้วยนะ แล้วก็เอาทีเร็กมาด้วยตัวหนึ่ง ตัวเลเวลน้อยนะ ตัวที่ยังไม่ฟาร์มเลเวลเลย โอ้โห เลี้ยวหัวอย่างไกล โอ้ หมดเลย ความหล่อความเท่บอนโต้เอ้ย จะเอามาเล่นซะหน่อย สร้อยทองก็ถอดไม่ได้ โอ้โห งานเข้าเลยทีนี้ เดี๋ยวขอเอาทีเร็กนี้ไปบู๊ซะหน่อยละกัน เห็นทีเร็กอยู่ด้านหน้าตัวหนึ่ง เฮ้ย อันโลด้วยนี่หว่า มาแล้วพี่มาสไลด์ม็อบแล้วทุกคน โอ้โห skill อันโล เดินอย่างช้า ตาย ขอเลี้ยววัวก่อน ใจเย็น ก็ถือว่าแรงอยู่นะ damage แบบเดิมๆนะ โอ้โห บอนโต้พี่ไม่ได้เฉิดฉายเลย เฮ้ย หมาป่า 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 เฮ้ย รอดมาได้ไง ตัวนี้ มันเอาเรื่อง ตัวนี้มันเอาเรื่อง โอเค กลับไปประจำที่ เชี่ย ล่วงเฉย บอนโต้ ไอเวน พารากุยอีก ตัวนี้เป็นแนวหน้าเลยนะ damage ล้วน โอเค โอ้โห อีกนานดูดิ ลดมานิดเดียวเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็ฝากไว้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ก็ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับบอนโต้เพราะมันล่วงไปแล้ว ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้นายขนมต้มกันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม เจอกันคลิปหน้า บาย